ฝนตกแฮง ปลาเพิ่นบืน นี่แหละคือปลาบืน ปลาเข็ง ปลาข่อ อยู่หน้าอันนี้พอดีเลยจ้ะนี่ หน้า หน้าอันบ้านเฮา พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดอันนี้อ้อมไว้ อ้อมอันนี้ไว้ ตกแฮงคักแฮงแน่เนาะ ตกว่าแม่นเบิดคืนนำ พุ้น อุ้ย พุ้นปลาเข็งก็มี โอ้ ปลาเข็งคือหลายแท้ พุ้น ปลาเข็ง ปลาเข็งน้อย โอ้ย มันขึ้นจากสานี่ล่ะพ่อใหญ่เอ๋ย มันตัวน้อยเนาะ ปลา ปลาเข็งเนาะ โอ้ย คักแฮง คักแฮง ขึ้นจากสานี่ล่ะ ไปบ่ได้นี่ โอ้ย ปลาบืน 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 มาหาเบิ่งอีกก่อนเด้อ มันอยู่ทางในเนี่ย มันมาแต่สานี่ล่ะ เบิ่งแล้ว มันมาคาตะข่ายนี่ อืม อืม โอ้ย ได้พอกับข้าวแล้วตัวจ้ะมื้อนี้ หาเบิ่งอีก หาเบิ่งอีก ไปเบิ่งแล้วขึ้นมาแต่สา เลาะก่อน เลาะก่อน ฝนตกแฮงติล่ะเมื่อคืน ทั้งค่อยทั้งแฮง น้ำขึ้นขึ้นเว้ย อืม นี่ล่ะ มันสิคาอยู่นำผานี่ล่ะ ตกคักตกแน่ คือสิขึ้นมาแต่สานี่ล่ะคือ